ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พามาดู นานะครับ นาเนี่ยประมาณคราวที่แล้วทำประมาณ2งานเนี่ยเห็นไหม หน้าท่านผู้ชมนี่แหละครับ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นข้าวโพดนะครับ ฝั่งนู้น พอดีน้ำมันท่วมครับ น้ำมันท่วม พอน้ำมันท่วมเสร็จข้าวโพดไม่ได้ครับ นี่มันท่วมจนแบบมันระบายไปไหนไม่ได้นะครับ ท้ายนู่นมันจะเป็น ไร่ ตรงนู้นก็จะเป็นป่ามันเป็นป่า คือตรงนี้มันต่ำที่สุดนะครับ ฝั่งนี้นะ ถ้าเป็นฝั่งนี้นะครับ เป็นฝั่งนี้ มันก็จะไหลออกไปตรงสระนะครับ ถ้าน้ำมันเต็มเราก็สูบสระออกไปทิ้งที่อื่นได้ แต่ตรงเนี้ยนาตรงเนี้ยนะครับ มันไปไหนไม่ได้ พื้นที่ตรงเนี้ยนะครับ1ไร่เนี่ย สองฝั่งนี้นะ1ไร่นะครับ เห็นไหมฝั่งนู้น ผมก็เลยปรับพื้นที่นะครับ ปรับพื้นที่ปรับอะไร เดี๋ยว จะปรับอีกสักหน่อยนึงนะครับ ก็ปรับในน้ำนะ เวลาปรับพื้นที่ก็ไม่เละเลยก็แห้งไปเลยนะครับ ถ้ามัน เละแล้ว ไม่มีน้ำติดแน่นอนนะครับ ลมติดแน่นอนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ปลูกข้าวนะครับ ก็จะปลูกข้าวทั้งปีอะนะครับ ตอนนี้น้ำมันเยอะก็เลยจะต้องหว่านตมไปก่อนนะครับ หว่านเลนไปก่อน ปกติที่วางแผนไว้ก็คือจะเอาข้าวเนี่ยใส่เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ แล้วก็หยอดเป็นแถว แล้วก็พรวนร่องอะไรตามปกตินะครับ เวลารดน้ำก็สูบน้ำใส่ไปเลย อย่างนั้นนะมันไม่ได้แกนเหมือนข้าวโพดนะครับ เนี่ยสูบน้ำใส่มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย อิ่ม น้ำนี่ไม่ไปไหนเลยนะครับ เพราะว่าน้ำก็ดีครับ เพราะว่าบ่ออยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ข้าวที่จะ ใส่ลงไปนะครับ เป็นข้าวปังนะ เป็นข้าวปัง เป็นข้าวกข.43นะครับ เป็นพันธุ์พระราชทานนะ เป็นข้าวที่มีน้ำตาลน้อยนะครับ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ เป็นข้าวอ่อนนะครับ หอมดงเขาเรียก แถวนี้เขาเรียกหอมดง แต่มันก็จะไม่เหนียวเหมือนข้าวปีขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากินเดือนแรกเนี่ย เหนียวนะครับ เหนียวเหมือนข้าวปีเลย มียางนะครับ แต่ถ้าเลย 3-4 เดือนไปแล้วเนี่ย มันก็จะอ่อนแต่ไม่เหนียวนะครับ ก็จะเป็นข้าว กินนะครับ เอาไว้กิน เดี๋ยวจะทำแบบไร้สารนะครับ ใส่แต่อินทรีย์นะ ฉีดแต่ฮอร์โมนอินทรีย์อย่างเดียว จะทำดูว่ามันจะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับ เราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้อง ไร่ละเกวียนไร่ละตันไม่ใช่นะครับ ข้าว เป้าหมายก็คือกินข้าวที่มันปลอดภัยนะครับ ทุกวันนี้เรากินข้าวแล้วซื้อที่ตลาดเราไม่อาจรู้ได้นะครับ แถวนี้เขา ฉีดยาให้ตายก่อนนะ เอายาดูดซึมฉีดข้าวนะครับมีบางเจ้านะ มันจะเหลืองมันจะแห้งผิดปกตินะครับ มันเหลืองไวปกตินะเขาจะให้ต้นข้าวตายแล้วก็จะได้เกี่ยวไวๆนะครับ มีบางเจ้านะครับ ไม่ได้หมายความว่าเป็นทุกเจ้านะครับ เราไม่อาจรู้ได้ว่าข้าวที่เราซื้อกินในทุกวันนี้ในตามท้องตลาดนะครับ มัน ได้มาตรฐานไหมนะถ้าปลูกตาม ชาวบ้านนะครับที่เนี่ยอย่างน้อยฉีดยาต้องมี 4-5 รอบนะครับข้าวนะไม่งั้นไม่ได้กินนะ ทั้งหนอนกอทั้งโน่นนี่นั่นนะครับ หว่านหนาๆแล้วก็หนอนกอหนอนลงเยอะอย่างเงี้ยก็ต้องฉีดยาเยอะๆมันก็กินสารเคมีเข้าไปทั้งนั้นแหละครับ เรากินข้าวกันใช่ไหมล่ะ กินสารเคมีไปนะครับทุกวันทุกวันทุกวันสุดท้ายก็ไม่ถึง50ไม่ถึง60ไม่ถึง70เราก็จะตายก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ผมถึงมองว่า อินทรีย์นะครับมันเป็นตัวเลือกที่ดี เหมาะสำหรับ กินนะครับเอาไว้กิน เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจพันธุ์นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเนาะรอบนี้มันตากแล้วมันค่อนข้างที่จะไม่แห้งเท่าไหร่นะ เอาไว้กินเอารอบนี้รอบที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวรอบนี้ใครต้องการพันธุ์ก็ ฝนฟ้าร้องอีกแล้ว ใครต้องการพันธุ์ในรอบหน้านะครับอาจจะถ้า ผม มีกำหนดการที่จะทำในกลางเดือนนี้นะครับมัน อายุข้าวเนี่ยมันไม่เกิน100 วันนะครับ มันก็จะไปตกนู่นแหละ สิ้นเดือนกุมภานะครับฝนก็จะไม่มีเราก็จะตากแห้งได้ดี ใครที่ต้องการ พันธุ์นะครับเอาไปปลูกหน้าฝนต่อไปก็ วางแผนไว้นะครับ อาจจะขาย ถ้าสั่งไม่เกินโล2โลเนี่ยถ้าเอาชมเอาไปเพาะเองเราไปปลูก ผมก็ให้ฟรีนะครับ โอนค่าส่งมาแล้วเดี๋ยวผมส่งให้ ช่วยกัน เรื่องเมล็ดพันธุ์นี่มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ สำคัญนะ จะมาซื้อข้าวปลูกตลอดไม่ได้นะครับ2ถังครึ่ง450เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เนาะ2ถังครึ่งนะครับกระสอบหนึ่งเนี่ย เขาซื้อกันเขาก็หว่านไร่หนึ่งกระสอบหนึ่งนะครับหรือไม่ก็ไร่ครึ่งกระสอบ อย่างน้อยก็ต้องมีค่าพันอย่างน้อยก็ต้องมี300นะครับ ปลูกข้าวมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ มันมีเรื่องของอีดีดมีเรื่องของแต่ละอย่างนะ อันนี้ผมก็ปั่นแล้วเดี๋ยว ทิ้งให้ต้นข้าวเก่ามันขึ้นมาแล้วก็ตายนะครับแล้วก็รถเกี่ยวนะ ข้าวที่เราปลูกเนี่ยมันเป็นพันธุ์เดิมๆ แต่มันข้าวพันธุ์อื่นที่มันติดกับรถเกี่ยวนะครับตีนตะขาบติดตักแท็กมา มันก็จมอยู่ในข้างล่างนี่แหละเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นอีดีของเรานะครับ อีดีหมายถึงว่าข้าวที่ไม่ใช่สายพันธุ์ที่เราต้องการนะครับพอทำไปทำมาก็ผสมปนเปกันไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับ มันก็จะไม่ดีเนาะ อันนี้ก็ปั่นหมักไว้นะปั่นหมักไว้ แล้วเดี๋ยวจะ ตัดหญ้าอะไรก็ ทำให้มันดีนะครับ แล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่าจะหยอดจะพันเมื่อไหร่ แล้วก็ใครสนใจจะซื้อข้าวสารอะไรเงี้ยผมซื้อเครื่องสีมาแล้วนะครับ10,000 กว่าบาท 17,000 18,000 เดี๋ยวถ้าสีนะครับเราไปจ้างเขาสีเขาก็กินเยอะเกินนะครับกินเยอะเกิน ที่นี่มีโรงสีนะครับเยอะแต่ว่ากินเยอะนะครับเขาสีฟรีแล้วก็เอาข้าวเปลือกไปให้เขาสีเสร็จปุ๊บได้ข้าวสารมาก็บางทีเขาก็เก็บไว้นะครับเป็นค่าไฟค่าอะไรเขา ค่าแรงเขานะครับแต่ มันก็เยอะเกินไปนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องสีนะ เดี๋ยวก็จะสีนะครับสีเอาแบบไม่ต้องขาวเกินนะครับให้มันมี ธาตุอาหารบ้างนะครับไม่ใช่มีแต่แป้งอย่างเดียวนะแป้งก็น้ำตาลก็เยอะถูกไหม อันนี้ก็เหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือใครต้องการลดน้ำหนักนะครับต้องกินพันธุ์นี้นะ ยิ่งข้าวเหนียวนะครับอันนี้คือ ข้าวกข.43เนี่ยมันมีน้ำตาล น้อยกว่าข้าวปกตินะครับแต่ว่ามันก็สู้ข้าวดำไม่ได้แต่ข้าวดำเนี่ยมันกินแล้วมันสากนะครับกินแล้วมันรู้สึกสาก เอามาผสมมันก็เท่านั้นนะครับเอามาผสมมันก็ ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้เป็นข้าวขาวนะครับ อ่อนนะเหมือนข้าวปกติแหละแต่ว่าน้ำตาล ในข้าวเนี่ยมันน้อยนะครับอันนี้ก็คือ ใครต้องการความรู้มากกว่านี้ก็ไป search เอาเลยนะฮะหาหนังสือมาเอานะครับกข.43นะ ถ้าใครสนใจก็ บอกได้นะครับเรื่องเมล็ดพันธุ์นะ ต้องเดือน กุมภาไปแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีนะ ตอนนี้ไม่มีเมล็ดพันธุ์นะครับ ตอนนี้เก็บไว้แค่นิดเดียวแล้วก็มันไม่ค่อยแห้งอาจจะเอาไปปลูกแล้วมันไม่ค่อยดีนะ เนาะประมาณนั้น ถ้าใครมีอยู่บนไร่อะทำเหมือนข้าวโพดได้เลยครับข้าวอะ ทำรุ่นทำ ปลูกร่องเหมือนข้าวโพดไปเลยครับนะมันจะดูแลง่ายถ้าเรายิ่งปลูกกินเองเนี่ยนะครับ ปลูกกินเองเราก็ปลูกเหมือนข้าวโพดไปเลยนะครับเสร็จปุ๊บถึงเวลาก็ทำรุ่นนะแล้วก็สูบน้ำใส่ร่องนะถ้าใครไม่มีนะแล้วก็มันจะดูแลง่ายมันไม่มีโรคนะครับแมลงมันมีช่องว่างนะครับข้าว มันมีแมลงเข้าไปมันก็ไม่ค่อยเข้านะครับ มันมีช่องว่างเยอะ ถ้าเป็นข้าวหว่านนาตมอย่างเงี้ย มันแน่นเกินนะครับ แน่นเกินโรคแมลงก็เยอะนะเราก็ต้องฉีดยานะครับ อันนี้เราแค่ฉีดน้ำส้มควันไม้ เราฉีดแค่ ฮอร์โมนนะครับ ที่เราหมักเองก็ได้ ผลไม้อะไรก็ได้นะครับ ข้าวไม่ต้องการสารอาหารไนโตรเจนเยอะนะครับ เราต้องการฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ ฟอสฟอรัสก็ช่วยในการแตกกอนะโพแทสเซียมก็ช่วยเรื่องแป้งนะครับ น้ำหนัก เรื่องการสร้างข้าวเมล็ดข้าวนะครับ นะความอร่อยความหวานนะอยู่ที่โพแทสเซียมล้วนๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้คืออัปเดตนะครับ เรื่องข้าว ผมก็ทำหลายอย่างครับทำข้าวทำเดี๋ยวก็มีข้าวโพดหวาน มีท่านผู้ชม ให้ผมมาทำข้าวโพดหวานแล้วก็ส่งไปให้นะครับ หรือไม่เขาก็มาเอาเอง เดี๋ยวก็มีครับแล้วเดี๋ยวกลางเดือน จะแบ่งเป็นล็อกๆๆๆนะครับ เนาะ ทำข้าวโพดหวานข้าวโพดเอาไว้กินนะครับ มีรายได้หลายทาง อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่แนะนำท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่ต้องทำเยอะนะครับทำครึ่งงานอะไรเงี้ยนะอายุข้าวโพดนะก็เป็นข้าวโพด2เดือน2เดือนนิดๆนะครับ65วัน70วัน เราก็มีเงินหมุนนะครับ แล้วเราก็ เอามาหมุนนะค่ากระพงค่ากับข้าวนะครับ ปลูกถั่วฝักยงฝักยาวเดี๋ยวก็จะมีแผนว่าปลูกฝรั่งนะครับ ไม่เยอะครับประมาณสัก5ต้น10ต้นนะตรงนู้นนะครับโซนนู้นหลังบ้านนะครับ ปลูกฝรั่งปลูกมะเขือเปราะปลูกพริกนะครับพริกเราขายไม่ได้เราก็เก็บแดงแล้วก็มาตากขายได้นะครับ นะมะเขือเปราะมันก็อยู่ได้นาน ก็แถวนี้ก็จะมีตลาดนัดเยอะครับมีทุกวันนะมีทุกวันนะครับ แถวนู้นแถวนู้นแถวนี้บ้างอะไรบ้างนะครับแถวในหมู่บ้านนี่แหละในอำเภอนะครับ มีทุกวันเราก็ออกตลาดนัดได้อะไรได้นะครับในยามที่ข้าวโพดแป้งเรามีปัญหาอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งที่มานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับ ใครถนัดอะไรก็ไปทางนั้นนะ มีทางออก อะไรที่มัน work กว่านี้นะครับก็มานำเสนอกันได้มาคุยกันได้นะครับ เนาะประมาณนั้นผมก็จะเลือกที่ พืชผักบ้างอะไรบ้างนะครับรายวันรายสัปดาห์รายเดือนแล้วก็ราย4เดือน5เดือนนะครับแล้วก็เป็นรายปี ก็พูดหลายๆคลิปแล้วกันพูดมาหลายๆคลิปแหละนะครับ เรื่องผลผลิตเรื่องความเสี่ยง ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับมีอะไรก็โทรมาคุยกันได้นะครับ ประมาณนั้นก็โอเคขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ